โบยเบิ่งเอาพี่น้องสุกูสุคนมันอีหยังนี่ ตำบักฮุงหอยเชอรี่ขนมเส้นเทแล้วนะจ๊ะเนาะ จวกโบยเลิศสะแมนแตนเลยบัดมาฟังเสียงกวดโคกกันบัดที่นี่ เสียงกวดโคกกับโบยเลิศสะแมนแตนเลย เบิ่งสีสันเป็นตะแซ่บว่าจ้าพี่น้องพี่น้องสุกูสู่คนตำบักฮุงใส่ขนมเส้นใส่หอยเชอรี่ ก็มีผักเห็นบ่สตอนอแรดกับถั่วงอกเห็นบ่ ถั่วงอกแล้วก็ผักไผ่ เลิศสะแมนแตนเลยพี่น้องพี่น้อง เอาสตอโรยเลยเห็นบ่ โบเลิศสะแมนแตนเลยบ่นะ เลิศบ่จ้าเจ้พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่โบยเลิศสะแมนแตนเลย อุ้ยบ่มองไม่เห็นชัดตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งตำบักหุ่งหอยเชอรี่ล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 ี่โบยผักเต็มถาดคือเกาหมีมากกว่าทีนี้ มามามาซอยกันซอยกัน มาสิมามาซอยกันซอยกันออกมาซอยออกมาซอยมาซอยตำบักหุ่งกับยายชมภูโบยเราจะไม่กันได้ลืมมาอ่านซ่อนกับซ่อมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมาแล้วจ้ามาแล้วซ้อนกับซ่อมโบยเลยสิมันแต่เลยก่อนกิน ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปครีมแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊ะพกคนไหนอยากสิวฝ้าหาย add ไลน์มาหายายชมพูครีมแก้สิวแก้ฝ้าใช้เป็นประจำน่าจะได้สวยใสขาวโจ๊ะพกเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นรอยตีนกาใช้เป็นประจำน่าจะได้สวยใสใช้เป็นประจำหน้าอ่อนลง10 ปีเลยนะคะอย่าลืมนะคะครีมแก้สิวแก้ฝ้า add ไลน์มาเลย add ไลน์ให้เห็น เจอตัวเป็นๆก็ยายชมพูยายชมพูดังปึงขี้มูกกืดนะคะเลิศสแมนแตนค่ะสวยวันสวยคืนเพราะครีมแก้สิวแก้ฝ้าที่ยายชมพูขายคนไหนอยากสวยเหมือนยายชมพู add มาหายายชมพูนะคะอย่าลืมนะคะจะได้สวยรวยเวอร์กินแซ่บกินนัวนะคะเชียดโชคดีกับพี่น้องสุขุสุคนน้ำแข็ง เปิดโคกกันเปิดโคกเปิดโคกอือหือเลิศสำมันแต่งคือเกาโบเลิศสำมันแต่งเลยคนนะ นี่ สิบเดียงหมดเลยนี่ว่างมือเนาะ อย่างมันเดียงเออนี่บอก ว่างมือเพราะว่าเอากองเข่าว่างไงเอากองเข่าไปว่าง กองเข่าเพื่อนเอ้ยเนี่ยก็เอากองเข่าไว้ข้างล่างแล้วก็เอานี่ว่างทับ นี่เลิศสำมันแต่งไหมเบาซ่า ซ่านะคะซ่าโค้ก ดื่มโค้กลดความอ้วน <laughs> จะไม่แต่เลยโบซ่า ซ่า เต็มเลยคุณนะโอ้อย่าล้นอย่าล้นนะห้ามล้นนะห้ามล้นนะจะเทให้หมดแก้วเห็นไหม หมดหรือยังเนี่ย หมดเลยหยดหนึ่ง <laughs> กินเอาผ้าเช็ดมือไปใส่ แล้วเสร็จมันแต่อะไรกินของมันต้องกินให้คุ้มค่าเชียดเท่านี้จ้ะพี่น้องสุขูสู้คนผู้ใดอยากลดความอ้วนมากินด้วยกันกับยายชมพูนี่มาเลือกสมันแตนเลยอันนี้เป็นอันถั่วงอกถั่วงอกถั่วงอกฝอยทองอันนี้เป็นถั่วงอกอหย่างมะฮูนี่ถั่วงอกงาม นี่ถั่วงอกฝอยทองนี่ถั่วงอกงาม ชื่นใจ ชื่นใจจริงๆ ลุยไปเลยโดย ลุยนะคะลุยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผักมันบัง ลุย ลุยสมัยตอนนี้ตำบักหุ่งคนเหมือนมันเข้ากันก่อนกับอันอย่างก็ละกับอันสตอนอนแรดก่อน แบบว่าอันหอยเชอรี่บ้านเฮาแม่หน่วยใหญ่ครับ หอยเชอรี่ มีเมื่อมีหอยเชอรี่มีหอยสตอนอนแรดมีหอยเอียงก่อนละ ว่ามีเหมือนสุยางสุแนวอยากกินอย่าง อยากกินอะไรผักหวานไข่มดแดงก็มีนะคะอยากกินแง่เนาะอยากกินแง่กับอีปอมสิเนาะบ่มีเนาะบ่ แง่กับอีปอมเนี่ยกบก็มีด้วยสิบอกให้ เลิศเลิศ มันตัน เลิศนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยกินข้าวเที่ยงกันไม่กินกันร้านตำหุ่งเนี่ย ตำหุ่ง ตำหุ่งตำหุ่ง เลิศ แซ่บ ผักแพรว ผักไผ่ ภาษาอังกฤษเอิ้นอัน เวียดนามนี่ Vietnamese mint เอาก้านมันไปปักก็ได้มันก็ขึ้นเอาก้านมันไปปักมันก็ขึ้นบอกให้เอาวางเคียงเหนียวเคียง Vietnamese mint ผักไผ่ ผักไผ่ผักแพรวบ้านเฮาเนี่ย มันแซ่บค่ะ แซ่บดูดิ เอาซ่อนแล้วสองมันอย่างบ่หง บ่หมมือคือเขา ได้ซ่อนกันแล้วเพิ่นสิเสียใจ ตัวนี้ เนี่ยซ่อน เนี่ย หอยเชอรี่3 หน่วย3 หัว หอยเชอรี่มันกรอบ มันต้ม ต้มมันสุก มันแช่น้ำเย็น แช่น้ำเย็นมันสิบ่เหนียวมันสิบ่เหี่ยวมันสิเต่งตึงคือยายชมพู่มันสิกรอบบัดนี้มันคือสาวซ้ำน้อยนี่มา50 ปีอายุ50 ปีเหมือนสาวซ้ำน้อยเลย น้องคือผู้สาวซ้ำน้อย เลยเหมือนกันเลย <laughs> เมื่อยามเฝ้าคอยคอยเธออยู่เถียงนา เธอเป็นสาว ตอนนี้ก็ยังเป็นสาวอยู่ เท่าว่าเป็น คุณยาย2,000 ปีเท่าไม่เป็น เป็นสาวสำน้อย อายุ50ก็เป็นสาวสำน้อยได้นะคะเพราะว่าฉันสวย ฉันสวย มันหน้ามันโหนกคนไหนอยากสวยนะคนไหนอยากมันหน้ามันโหนกอยากสวยซื้อกินแบบปูนะ แกสิวแกฟ้ามาสวยมาใส่นะขาวโจ๊ะโพะ ไม่ใช่ครับถามมา ยาย น้องไทยอ่ะ ทำงานเป็นผู้จัดการร้านซูชิอ่ะ พ่อแม่พี่น้องได้กินฟรีหมดเลยสั่น ได้กินแต่พ่อกับแม่ กินฟรี พี่น้องไม่ได้กินฟรี เพราะว่าอย่างไรวะ เพราะว่า เอาพ่อไปกับแม่ไงเอาแต่พ่อกับแม่ได้กินฟรี เอาแต่พ่อกับแม่ได้กินฟรีนะคะ เพิ่นเป็นผู้จัดการร้านซูชิไงเพิ่นเป็นสองสาขา ไม่เลย คันให้ญาติพี่น้องได้กินฟรีนั่นกับ เอามาเอาไปแจกเพิ่นจริงๆนะ เอาไปให้หมู่เพิ่น กินน้ำเพิ่นก็ได้กินฟรีจริงๆนะคันบ่เอาไปให้หมู่เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้กินฟรีจริงๆนะเนาะ แต่ว่าที่มีสิทธิ์ได้ไปเอาในร้านนะฟรีพ่อกับแม่ เพิ่นสิมีบัตรดอก บัตรกับบัตรของน้องแตงไทยน่ะ พ่อกับแม่ก็ไปยื่นมา นี่ลูกฉันนะ เป็นสีน้องแตงไทยน่ะ ไปยื่น อยากได้อย่างเขาก็เอาในชูชีนะอยากกินอันไหนอยากกินอันถูกอยากกินอันแพงอยากกินอันแซ่บอันบ่แซ่บ ไปเลือกเอาเอาลายไปได้เป็นกระบอกว่า พนักงานเป็นคนให้ พนักงาน เป็นสั่น กินจนกี่ข้านกิน กินจนเบื่อจนกัด บอกก็บอก ไอ้ยังบ่คือตำหง ตำหงกินอะไรกับบ่เบื่อบ่เบื่อบ่ไก่ กินข้าวนะคันมันไม่ตำหง กับปลาแดกมันบ่แล้วครับ ตำไทยยังพวกกับบ่กินเลย น้องไทยมักกินตำไทย น้องไทยมักกินตำไทย ตำปลาร้าที่น้องไทยบ่กิน แต่ว่าแม่ บ่กินตำไทย มันบ่แล้วปลาแดก เคยกินอยู่ ตำไทยมันแซ่บ มันบ่แล้ว ก็มองหามันก็แบบคิดล่องๆหาตำปลาแดกคือเก่า มันบ่แล้ว ดี ก็อย่างเวลายังพูดกินข้าวเจ้าเนี่ย กินข้าวเจ้า มันก็บ่แล้ว มันก็ล่องๆหาข้าวเหนียวคือเก่าเป็นซั่น ลูกอีสานเนาะให้จังได๋ได้ เกิดน้อยใหญ่มากกับปลาแดกกับข้าวเหนียวเนาะเห็นบ่ มันจะเป็นหนีไม่พ้นเหรอขนาดกินล็อบสเตอร์ยังกินกับข้าวกับปลาแดก กินล็อบสเตอร์ ก็บอกไง กินกับตำบักหุ่งกับตำบักแตงกับปลาแดกข้าวเหนียวโอ้มันแซ่บ น้องเอ้ย ไม่เลิศ เลิศมันใจนะ อย่าลืม อยากสวยอยากใส ของหน้าขาว แอดไลน์มันเลยแอดไลน์ให้เห็นเจอก็เป็นก็ยายชมพูไม่ได้สนใจนะ เพชรอะไรแบบนี้ เลิศค่ะ เลิศนะคะ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะโบ๊ทปักแผ่วแต่เป็นงามว่ะ งามก็ยายชมพู่เลย ไม่ได้ปลูกเองนะพี่น้องซื้อเอา ที่เอาแบบนี้ไปปลูกนี่ เอาก้านไปปลูกก็ขึ้นไปเสียบไว้ก็ขึ้นแต่ว่าหนาหนาวมันจะตายที่เขาเพราะมันตากหิมะไงเมื่อมันหิมะหรอกมันตากกันหมอกหนาวนะมันจะตาย เพราะว่าไม่ได้เอาของมาในเป็นโฮมไงไม่ได้เอาของมาในแบบว่า ในซ่านเฮียนไงมันเขาเป็นซ่านเฮียนเนาะ หอยเชอรี่ มันเป็นหอยจะพูดหรอกหอยเชอรี่ แซ่บ เลือดเหมือนกันไม่คุยหรอกอันนี้ ตักกินที่หลังไปเลย มาตักแล้วซ้อนกับส้อมมันสิแบบว่าเสียใจ โอ้พริก จะพ่อจะแม่ แซ่บ เลิศ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อร่อย อย่านะคะอย่านะคะ อีดอกทง แซ่บ มันเลิศ ขนาดโอ้มันหัวใหญ่ค่ะ อันหอยเชอรี่ หอยเชอรี่สามสี่หัวในซ้อนน่ะ ไปก้อยแซ่บ ก้อยกรอบเหนียว ไปก้อย ก้อยกินกับข้าวเหนียวมันแซ่บมันอร่อย มันเลิศสมัยกัน มันเลิศ คำกันเลยสองคำกันเลยแต่มันแซ่บเนาะเฮ็ดได้ แซ่บ กินกันต้นหัวมาเลย มันนี่32 องศาเซลเซียส อากาศมันร้อน ร้อนจริงๆร้อนทั้งคนเนี่ย วันไม่ได้ลงคลิปวันนี้ คิดฮอดกับบ่ พญาพาไปทะเลวัน ให้คลิปไปอยู่ มันมีเวลาลง งั้นขออินก่อน ตัดต่อคลิป ไปเที่ยววัน ไงค้าขับรถเด่นไปเที่ยวทะเล ผู้สาวขาเลาะน้องคือผู้สาวสำน้อย ฟินเวอร์ หวานไปเที่ยวมดมือกับคุณนาง ขี่รถไปเที่ยวอ้อมออสเตรเลีย ไปทะเลกัน ขึ้นเขาลงห้วย แบบไปแถว นอกเมือง แถวนอกเมือง มัดมือกลับมาบ้านประมาณ เกือบทุ่ม ไม่ให้กับข้าวแลงกิน กินข้าวแลงแล้วประมาณเหมือนเกือบ3 ทุ่ม ก็เลยเมียไม่ได้เฮ็ดคลิปไม่ได้ ลงคลิปให้ป้าเก้าเบิ่งเมื่อวาน เขาเลยไม่ได้ลงคลิป แต่ว่ามื้อนี้ไม่ได้ไปใส่ ไปไหนบ้างเพราะว่าเดี๋ยว สามีแฟนคลับ คนสั่งครีมมันสิมาเอาครีมอยู่เฮียนก็เลยไม่ได้ไปใส่ ตอนแรกมันสิมาเอาตอนประมาณนั้น 9:30ยามมื้อเช้าเพิ่นมาประจำ 9:30ยามมื้อเช้า บัดนี้เพิ่นเลี่ยน สามีเพิ่นสิมาเอา เพิ่นให้สามีเพิ่นมาหับประจำ บัดนี้เพิ่นเลี่ยนเวลา เป็นอัน บ่าย 2:30ช่วงนี้ช่วงเที่ยงช่วงกินข้าวน่ะ ก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวมื้อนี่รอให้เพิ่นมาเอาครีม รอให้เพิ่นมาเอาครีมแต่เพิ่นปั่นมาเอาครีมเราแล้วยายผู้กินข้าวแล้วยายผู้กับพ่อใหญ่สิเป็นนอกซิตี้ นอกซิตี้ ผู้ใกล้ๆบ้านนี่ดอก บ่ไกลดอก ช้อปปิ้ง อยู่บ้านบ่ติดสองเท่า ไปไกลบ่ได้ เดี๋ยวมันสิค่ำมันสิมืด เมื่อวานน้องชายก็กลับบ้านแล้วมั้ง 2 ทุ่มครึ่ง เฮ็ดงาน มื้อนี้เลิกงานประมาณ6 โมงแลงน้องชาย แล้วบ่กลับบ้าน เพราะมื้อวันเสาร์มันเฮ็ดงานไง ไปนอนบ้านหมู่ นอนบ้านหมู่คืนหนึ่ง พากันไปกินข้าวข้างนอก วันนี้วันเสาร์เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ ไปเที่ยวกัน หมู่ก็เฮ็ดงานอยู่ร้านซูชิล่ะ หมู่คนหนึ่งเฮ็ดงานอยู่ร้านซูชิอยู่ในตัวเมือง ว่าอีกหมู่คนหนึ่งเพิ่นรับใหม่น้องชายล่ะเป็นคนรับ เพิ่นไปสมัครใหม่หมู่น้องชายที่เรียนหนังสือกัน ไปสมัครที่น้องชายน่ะน้องชายก็เป็นคนรับเป็นคนสัมภาษณ์ สัมภาษณ์หมู่เจ้าของรับหมู่เฮ็ดงาน ก็เฮ็ดงานอยู่หม่องเดียวกับหม่องน้องชายล่ะหมู่คนที่รับใหม่น่ะ เพิ่นนัดกันไปเที่ยวบัดทีนี้ แซ่บ มันกินทุกวัน มันเลิศ แซ่บเลย ท่านถามว่ากินยังไงไม่อ้วนอ้วนอยู่ น้ำหนักขึ้นอยู่ แต่เมื่อก่อนจ่อยกว่านี้ แต่บางทีอ้วนแบบอืดหืดมันกับบ่แม่น อ้วนแบบน่ารัก มันอ้วนแบบน่ารักเนี่ยมันอ้วนแบบอืดหืดเลย มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน มองอีกครั้งเห็นเขานั่งจูจีโอ้ยใครกันนี่ มันแม่ยายชมพู่กับพ่อใหญ่ปีเตอร์ตัวนี้ ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้ว เอ้ย เห็นเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับตา โอ้ยเลยสมัยเลย เลิศ กินต่อ แซ่บ ตอนนั้นแหละ กินสตอที่แหลก แซ่บพี่น้อง